โอเคแล้วขอการรีวิวผมเจมเกมเมอร์ทีวีเช่นเคยนะผมวันนี้ก็จะมาทดสอบไลฟ์นะครับผม สอบไลฟ์โอเค ครับผมจะดูในคอมนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคต่อมาต่อกันเลย ดึงเข้าไปที่คุณคิมซ่า Channel นะผมโอเคผมจะดูคอมเมนต์ในคอมนะผม โอเคดูคิมซ่า Channel อะ ไป อย่าไปช่องตัวเอง 99999จ้ะเอาที่คุณอินซ่า Channel สบายใจนะผมจ้ะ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  ท่านผู้ชมใหม่นะแป๊บหนึ่ง ไอ้ยะ เดี๋ยว stream อยู่ไหนวะ หา stream ตัวเองไม่เจอ สวัสดีครับคุณอินซ่า Channel แล้วก็คิมซ่า Channel ไอคิมซ่าทีวีอะไรบ้า วัดเด็ก เดี๋ยว ดูนี่ในคอมไงวะ บอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย จะสดก็ไม่บอก โอเคนะครับผมจะขอดูไลฟ์ตัวเองกันไลฟ์หาย งามแล้วไง สงสัยต้องดูอีกบัญชีหนึ่ง โอเค รอแป๊บ สวัสดี ฟุก ฟุก โอเคโทรหาคุณอิงก่อนนะครับผม ผมจะลงคลิปแล้วนะครับโอเคครับ อย่าโทร โอเคแล้วครับผม รู้สึกว่า อ๋อพ่อไวๆโอเคผมหาอะไรสดตัวเองไม่เจอ หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยดูตรงไหนวะไอ้งามไซ เอ็งมันดูได้สดตรงในคอมไงวะมองดิ เฮ้ยกูหาไม่เจอจริงอะเนี่ย เฮ้ยหาไม่เจอ อิงบอกหน่อยอิงบอกหน่อย จะ cast เกมอะไรไม่ได้ cast มาคุยเฉย cast ไม่ได้ว่ะโทรศัพท์มันเจ๊ง จ้ะ สวัสดีมิสเตอร์บัตเตอร์เกมเมอร์ทีวีเป็นไงไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกอง ระหว่างเปิดนี่ขอเปิดสวัสดีครับสวัสดีครับขอเปิดเพลงประกอบคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาเป็นอันนั้นละกันอารันวิเกอร์ อารันวิเกอร์ สวัสดีคนดูสี่สั้นด้วยนะผมซีซั่น มาละโอเคสวัสดีครับคุณอิง เดี๋ยว นี่ แกบ โทรศัพท์กากก็พูดมาเฮ้ยโทรศัพท์กูกาก โทรศัพท์กากอยู่แล้วแหละใช้ซัมซุงอะ ของเพื่อนนั่นเก่า เย็ดแม่ไม่โฆษณา ช่วงนี้งานยุ่งเลยไม่ค่อยมาดูอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เป็นในคอมนะผม ลืมบอกไปผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ผมติดตามผมมาถึง211 ซับนะครับผมขอบคุณมากเลยออฟไลน์ ฮะ โอเคเงาเงามาคุยเล่น แป๊บนึงนะผม ให้ไลฟ์อยู่นะ โอเคนี่ตัวผมนะผมกำลังส่งไปนะผมนี่ ไม่ออฟนะอิงเนี่ยเรายังไลฟ์อยู่เลยเนี่ย เออไม่ มันไม่ออฟมันไม่ออฟ เออสวัสดีคุณดู3 คนเมื่อกี้4 คนลบมา1 <coughs> รอเล่นไอ้บักอิง
แคปติว่าใหม่ Flex 7
แค่นั้นนะรอโฆษณาไปก่อน
23 แบบกว้างกว่าชีวิตก็ทำได้มากกว่า
ได้ยินเสียงเพลงป่ะครับ I know la love I love I love เสียงกูเฮี้ยมาก Hello I know I love I know I love บอกหน่อยนะผม ตอนนี้ไล่อยู่ป่ะ I know I love พูดดังๆครับได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ ครับดีไหมครับ จะให้พูดดังลั่นห้องได้ไง กูไม่ค่อยสบาย เอ๊ะเอ๊ะ ดังแล้ว เอ๊ะ Sorry got together I got together I know not love I know not ไอเองปั่นกูอีกแล้ว เออเสียงเพลงได้ยินปะ ตืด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 ไอดออาอาลา I know I love โอเคครับขอเปิดเพลงด้านหน้าผม เย็ดแค่ไม่พิมพ์หายอ๋อไม่พิมพ์อยู่นี่ กูบ้าเพลงเบามากของแท้เพลงมากใช่ไหม เฮ้ยที่กูว่ากูเปิดดังแล้วนะ หรือว่ากูเบาตรงนี้วะ กูว่าดังแล้วนะ ไม่ได้ยินเพลงเลยเอาเหรอแล้วอะไรไม่เลย ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวปรับให้ เพลงเสียงมันเบาเกิน กูก็ว่างั้นแหละ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ ได้ยินไอเองปั่นกูอีกแล้ว เด็กยังบอกเลยโอ้โหไอ้ห่า ไอ้แกะมึงนี่ปั่นกูโคตรเก่งเลยเนาะ ไม่ M Y My Mate Net ล้อเล่นครับครับครับเอาที่คุณสบายใจนะครับ เอากูบ้าไปแล้ว เฮ้ยเพลงหายเดี๋ยว เอาจริงได้ยินเห็นไหม บักฮา แต่ โอเคอีกสัก5 นาทีผมก็จะเลิกไลฟ์แล้วนะผมก็ตอน ทำ ดูช่องไอ้อิงก่อนดิไอ้อิงชอบป่วนกูจังเลย ฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่บ้างครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับดีครับ โอเคครับจะไปแล้วนะ หรือว่าจะไม่ไป ไม่ดับไม่ดับแรกว่าจะนั่นแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย เสียงเพลงได้ยินปะเสียงเพลงได้ยินปะชัดปะ ชัดเปล่าชัดเปล่า ไม่ดับไม่ดับ เสียงเพลงได้ยินปะเสียงเพลงได้ยินปะชัดปะ ชัดเปล่าชัดเปล่า เดี๋ยวก้อนหัวก้อนหน่อยดิแม่ พี่คะ แหละ กูแม่งกระแดะว่ะ กระแดะปากมึงอะเอง กระแดะปรากมึงแหละเขาจะระเริง ขอ กวนตีละกวนตีละไอ้สัตว์กวนตีละ อัดเลยดีไหมไม่ต้องดูด ไอ โอเคแป๊บนึงนะจะดูก่อน ไม่ ว่าจะให้แอดมินนั่นเราทำไงวะแอดมิน ไออิงมันทำงานไงวะไอเพจแอดมินวะ เดี๋ยวขอไปดูช่อง หนูชื่ออะไรเหรอ กวนตีนครับ ครับฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ใต้ฟ้าบนดิน จ้ะเอาที่คน คุณอะไรวะธันวาเกมเมอร์เอาที่สบายใจเลยเอาที่คุณธันวาเกมเมอร์สบายใจ เจอเจอ